Bonjour ค่ะ Comment ça va? นานมากแล้วใช่ไหมคะที่โมไม่ได้สอนเรื่องการออกเสียงค่ะ ในวิดีโอนี้นะคะ เราจะไม่ได้มาเรียนเสียงใหม่ แต่ว่าเราจะมาดูกฎการออกเสียงตัวสะกด im แล้วก็ en ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับตัวสะกด im แล้วก็ en นะคะ เราได้เคยเรียนกันไปแล้วว่ามันออกเสียงว่าอังใช่ไหมคะอังซึ่งเสียงนี้นะคะ จะมีการสะกดได้หลายแบบมากๆเลย ถ้าท่านใดอยากจะทบทวนนะคะ ก็สามารถไปทบทวนกันได้ เดี๋ยวโมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description ของวิดีโอนี้ค่ะ แต่ว่าตัวสะกด im แล้วก็ en เนี่ย ก็จะมีข้อยกเว้นในการออกเสียงอยู่ค่ะ ซึ่งข้อยกเว้นนี้นะคะ สังเกตง่ายมากๆ แล้วก็ออกเสียงง่ายมากๆ เราจะมาดูกันในวิดีโอนี้ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มกันนะคะ โมก็ขออนุญาตฝากหนังสือ สอง เล่มนี้ที่โมได้เขียนขึ้นมานะคะ เป็นหนังสือไวยากรณ์ระดับ อา อัง สองเล่มนี้ก็จะเรียนต่อกันเลยค่ะ เนื้อหาก็จะครอบคลุมไวยากรณ์หัวข้อไวยากรณ์ที่เราจะต้องรู้สำหรับระดับ อา อัง ทั้งหมดนะคะ ถ้าท่านใดสนใจตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายนะร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศไทยเลยค่ะ แล้วก็สามารถสั่งซื้อกับร้านหนังสือออนไลน์ได้เช่นกัน และถ้าต้องการจัดส่งไปต่างประเทศนะคะ สามารถเช็คค่าส่งกับโมได้เลยค่ะ โมสามารถจัดส่งให้ได้ค่ะ เรามาเริ่มกันจากตัวสะกด im ค่ะ im เนี่ยจะออกเสียงว่าอัง ถ้ามันไม่ถูกตามด้วย m นะคะ หรือว่าสระนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างคำศัพท์เช่น important important หรือว่า impoli impoli เห็นไหมคะว่าออกเสียงว่าอัง ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตามนะคะ ถึงจะอยู่กลางคำก็ออกเสียงว่าอังเช่นกัน ยกตัวอย่างตัวนี้ค่ะ grimper grimper ก็จะออกเสียงว่าอังนะคะ เพราะฉะนั้นข้อยกเว้นของมันก็คือ เมื่อมันถูกตามด้วย m หรือว่าสระเนี่ย มันจะเปลี่ยนเสียงเป็น im ค่ะ im ยกตัวอย่างคำศัพท์ง่ายๆเลยก็คือคำว่า image image เห็นไหมคะว่าเราออกเสียงว่า im เพราะว่ามันถูกตามด้วย r ค่ะ หรือว่าจะเป็น immobile immobile เห็นไหมคะ ถูกตามด้วย m ก็จะออกเสียงว่า im เช่นกันค่ะ ซึ่งจากข้อยกเว้นนี้นะคะ ก็จะมีคำศัพท์อยู่ ห้า คำค่ะ ที่ตามด้วย m แต่จะไม่ออกเสียงว่า im นะคะ อันนี้จะเป็นยกเว้นในยกเว้น ห้า คำนี้จะออกเสียงว่าอังค่ะ โดยจะมีคำว่า immanquable immanquable immanquablement immanquablement ถัดไปก็คือ immangeable immangeable แล้วก็ immettable immettable แล้วก็ unmariable unmariable ห้าคำนี้นะคะ ก็จะออกเสียงว่าอัง อันนี้จะสำคัญมากสำหรับน้องๆที่เตรียมสอบ แพท เจ็ดจุดหนึ่ง นะคะ ก็อาจจะออกข้อสอบได้ค่ะ เรามาต่อกันด้วยตัวสะกด en ค่ะ กฎก็จะคล้ายๆกันก็คือจะออกเสียงว่า อัง ถ้าไม่ถูกตามหลังด้วย n นะคะ หรือว่าสระและเพิ่มตัว h เข้ามาอีกหนึ่งตัวค่ะ กรณีของ em เนี่ยจะไม่มีคำไหนที่เป็น emh เลยนะคะ เพราะฉะนั้นโมก็เลยไม่ได้พูดถึง แต่ว่า en น่ะมีบ้างค่ะ เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างคำศัพท์ที่เป็นเสียงอัง เช่น intéressant intéressant หรือว่า information information ก็จะออกเสียงว่าอังค่ะ เมื่ออยู่ท้ายคำหรือในคำก็จะออกเสียงว่าอังเช่นกันนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือคำว่า fin f e n fin นะคะ อันนี้ก็จะออกเสียงว่าอังค่ะ ส่วนข้อยกเว้นของมันเมื่อมันถูกตามด้วยตัว n หรือว่าสระหรือว่า h นะคะ มันจะออกเสียงว่า in in ยกตัวอย่างเช่น inacceptable inacceptable ก็จะออกเสียงว่า in นะคะ หรือว่าจะเป็น copine copine อันนี้ก็จะอยู่ด้านหลังนะคะ ก็จะออกเสียงว่า in เช่นกันนะคะ หรือว่าตามหลังด้วย n บ้าง innocent innocent ก็จะออกเสียงว่า in นะคะ หรือว่าจะตามหลังด้วย h เช่น inhérent inhérent เห็นไหมคะ ตัว h นี่เหมือนไม่มีเลย เราเชื่อมเสียง n ไปหาตัว e accent aigu เลย inhérent ก็จะออกเสียงว่า in เช่นกันค่ะสำหรับการสะกด em แล้วก็ en นะคะ สองตัวนี้กฎการออกเสียงก็มีง่ายๆเท่านี้เองค่ะ ข้อยกเว้น ห้า คำนะคะของ em เนี่ย โมแนะนำว่าถ้าไม่ได้จะเตรียมสอบอะไรนะคะ ห้า คำนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้อาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่ เราก็จำหลักๆว่า em en ออกเสียงว่าอัง ถ้าไม่ถูกตามหลังด้วยตัวมัน a นะคะ ตัว m หรือตัว n แล้วก็สระค่ะ แล้วก็ตัว h ในกรณีที่มีนะคะ คือของ en นั่นเอง นอกจากนั้นนะ มันก็จะเปลี่ยนเสียงเป็น im หรือว่า in นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่า สอง อันนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าใครมีหัวข้อไหนที่สนใจก็สามารถเขียนบอกโมได้นะคะ โมจะทำวิดีโอออกมาให้ค่ะ ถ้าชอบวิดีโอนี้โมฝากกดไลค์กดแชร์ให้โมด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามช anel นี้เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ มาเรียนภาษาฝรั่งเศสกับโมกันนะคะ Merci d'être là. À la prochaine!